ข้างเว้ย
ว้าย
อ่ะ
โอ้ยถ่ายทางเอาเอาเมฟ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 
อ่าอ่า
เอาเมฟเมฟ
เห็นแล้วมั้ย
เมฟแคะเมฟแคะเออเอาเข้าไป
โอ้
เอาเข้าไป
หลันตบตับตบตับไป
มันบ่ลันดอกโอ้โหนะฮะโอ้โห
โอ้ครับผมเจ้าเลย
เยี่ยมเลยนะ
โอ้ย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 
มีน้องนุ่มนิ่มนะคอยบริการนะฮะขอบคุณสำหรับงบหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
อ่า <laughs> เช็ดเหงื่อ
โอ้เสียน้ำตาเลยวะโอ้โห
คำโตโต
อ้าว
เออ
มากก็ให้นะ
อืม โอ้
เป็นไงเฮ้ย
ย
คักขนาด
อืมธรรมชาติสวยงาม โดยเฉพาะ background ด้านหลังนี้
สาวๆเพียบนะฮะ
ตัวอยู่นี้แต่ใจอยู่โน่นเลยตอนเนี้ย
ใช่ละ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ
สวัสดีครับผม
อ่าวันนี้นะ
สวัสดีพี่น้องป้องไป
เอ่อมาเจอกันโดยบังเอิญนะพี่น้องนะฮะ
ใช่แล้ว
มาทำธุระนะครับที่สว่างแดนดินสกลนคร
เป็นคลิปพิเศษ
อ่าแล้วก็โอ้ผู้สาวก็งามแต่ว่า
โอ้แจ่มเงาวับเลย
<laughs> นะครับก็บังเอิญอยู่ใกล้บ้านส้มแบ้พอดี
ครับผม
โทรหากันเฮ้ยบ้านเจ้าวิสัยส้มแบ้คำตะกร้าว่างั้นเลยจับ
เออ
จี พี เอส ดูนะห่างกันประมาณสักสี่สิบกิโลเนาะ
อ่า
ห่างสี่สิบกิโลก็เลยเอาโอเคถ้างั้นไปจามบ้านสมแบ้กันนะท่านก็เลยมานะฮะมาที่อำเภอคำตะกร้าเนาะ พอออกจากคำตะกร้าปุ๊บสมแบ้พามาเที่ยวนะฮะตรงนี้ที่ไหนครับ
อ่า บึงโขงหลงบึงโขงหลงครับผม
เบิงโขงหลงครับพี่น้องครับ
ใช่
ทั้งนี่คือบึงโขงหลงนะครับผมไม่เคยมานะครับ
บึงใหญ่บึงใหญ่
บึงใหญ่มากนะฮะ นี่คือบึงโขงหลงนะฮะ โอ้เนื้อที่หลายร้อยไร่เลยเนาะ
โอ้เป็นพันหมดแล้ว
เป็นพันไร่เลยเนาะ
อืมเป็นพันหมดแล้ว
เนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับโอ้สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ
อืมกว้างใหญ่เลยยาว
แล้วก็ฝั่งนึงก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใช่ไหม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นภูลังกา
เป็นภูลังกานะฮะที่เป็นถ้ำนาคาเนาะ
นี่ เออตรงนั้นแหละ
ถ้ำนาคาจังหวัดอ่าบึงกาฬนะครับโอ้โซนนี้แหล่งท่องเที่ยวเยอะเนาะ
เออเรื่องเที่ยวเยอะเลย
ตรงนี้ถ้ำนาคาแล้วก็ขยับไปอีกฝั่งนู้นก็จะเป็น
น้ำตกพระ
น้ำตกถ้ำพระแล้วก็ภูทอกเนาะ
อืมภูทอก
นะครับแต่ว่าวันนี้ส้มแบ้พามาที่
บึงโขงหลงครับผม
บึงโขงหลงคือเป็นหาดเนาะเออนะฮะ
เป็นหาดหาน้ำ พอดีพาน้องนิชามาเล่นน้ำด้วย
อ่าโอ้บรรยากาศดีหลายพี่น้องนะครับ
บรรยากาศดีครับคนก็ไม่เยอะพอดี
บรรยากาศดีมากคนก็ไม่เยอะคือแบบว่าสบายๆเนาะ
ใช่ใช่โอ้น้ำใส
ก็มานั่งทานข้าวกันชิวๆนะช่วงนี้เนาะนะครับก็พักผ่อนไปในตัวนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าก็ไปไหนไม่ได้ตอนนี้นะเอาวันนี้จะโชว์อะไรครับ
วันนี้จะโชว์
เห็นบอกว่าจะซิ่งเขาเรียกอะไรนะอ่าเจ็ตสกีป่ะ
เจตสกีเจตสกี
ดูนะฮะส้มแบ้ซิ่งเจ็ตสกีนะฮะจะเป็นยังไงนะฮะ
เขาจะพอจับเขาเลย
ฮะ ดูนะครับ อ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้องครับ
นี่คือ ทีครั้งแรกเลยนี่ครับผม
เขียงแรกป่ะครับโอ้ยขนาดพี่น้อง
ครั้งแรก โอ้มีห้องกระจกมองข้างด้วย
โอ้ย
อ่ะ
โอ้ยถ่ายทางเอาเอาเมฟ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 
อ่ะ
เอาเมฟเมฟ
เห็นแล้วมั้ย
เมฟแคะเมฟแคะเออเอาเข้าไปเอาเข้าไป ขาต้องเหยียดกันนั่นขาไม่เหยียดเลยนะโอ้นะ
พอแล้วมั้ง
อ่าจริงๆเป็นเครื่องที่มันเสียแล้วนะพี่น้องนะ
นั่นบอกเลย
ก็เบิ้งแหน่จากใจเตรียมอยู่มันใส่อะไรแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องที่เสียนะจอดไว้โชว์ๆนะ
บอก ไป Power Ranger แปลงร่าง
อ้าว น้ำมันก็บ่มีครับพี่น้องครับ
ยกล้อบ่ได้ปะ
เออนะฮะ
พังของเขาได้เลย
ไอ้บ่พังดอกพังแล้วพังแล้วนะครับเมียน
เห็นบ่ เราสอบไม่ค่อยเลยสองหมื่นเป็นโทษได้ห้องเนี่ย
อ่า งานงอกดีเนาะแม่นบ่
งานงอกเลยเนี่ย
โอ้เป็นอากาศดีแห้งเนาะ
บรรยากาศดีครับผม
เอาใครไม่เคยมาก็มาเนาะพี่น้องเนาะในเขตบริเวณของ
ใช่ครับวิวดีครับวิวดี
บึงกาฬ
ครับผม
นะครับ
บึงของหลวงบึงกาฬ
อ่าสกลนครก็ไม่ไกลกันนะครับมาเที่ยวได้เลย
ไม่ไกลไม่ไกลครับ ใช่ใช่เอฟ
นั่นแหละนะครับ
ซี ท่านใดที่ไม่เคยมาเนาะ
อืมบริเวณนี้ก็ค่อนข้างโอ้ยเนาะเป็นตามาพี่น้อง
ก็ ก็จะมา
ร้านอาหารเยอะเลยนะตามชายหาดนะครับ
ได้นะ วิวก็สวยสาวๆก็สวยครับผม
อ่า ถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยคงจะโอ้เยอะเนาะ
หน้าแล้งนี่ไม่มีที่นั่งครับแถวนี้
มีแต่ที่ยืนใช่ไหมครับ
มีแต่ที่ยืน
กับที่นอนใช่ไหมครับ
ที่นอน คนจะเต็มน้ำเลยครับหน้าแล้งแล้ว
เออแต่ผู้สาวงามงามทั้งหลังกัน
นั่นไง
เออ
เสื้อขาวของเฮาเด้อ
เออนะฮะดูสายตาส้มแบ้พี่น้องครับ
โอ้ยน้องหลาจะมาแต่ใส่เนาะ
โอ้ยเบิ่งครับเบิ่งความต่อสู้กันครับพี่น้องครับ
โอ้โห
การหัวเตียกกบาดอยู่เด้อนะฮะ
ที่เกิดที
เออฮะ
ต้องมีสักครั้ง
เลย เออมีหน้าล่ะนะ
นี่
เอาร้อยน้ำเบิ่งเนี่ย
บ่บ่มีสุดเปลี่ยนหอย
เฮ้ยทำไมอะไรไหมยังวะ ยังนี่ยังนี่
นี่กำลังมดแดงครับผม
โอ้นี่บ่หั่งนกมันบ่
นี่แหละครับท่านนก
เอาลองขึ้นมันกันเลย
มันผิดพลาดไง
มันบ่ขาด เขาบอกรับน้ำหนักได้สามร้อยกิโล
แม่นบ่เอ้ย
เออ เอาลองเบิ้งเฮ้ย เบิ้งเสือกนั่นห้าแขนพุ่นน่ะ เอาลองดู
เสื้อเสื้อบ่คาดงานนี่หาแค่ได้ไหน
มันบ่หัก หักกับบ่เก็บดอกเฮ้ย อ๋อนะครับ
โอ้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  โอ้
เอาไอ้บอลบ่ขาดนี่น่ะโอ้
มันคือหลันตบตับตบตับมัน
มันบ่ลั่นดอกโอ้โหนะฮะโอ้โห
โอ้ครับผมแจ๋วเลย
เยี่ยมเลยนะ
โอ้ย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  โอ
โอ้้มีที่นั่งชิวๆด้วยนะพี่น้องนะ
นั่งตรงนี้จิบเครื่องดื่มเย็นๆเลยสบายเลย
เนาะ ได้ฟิลขนาดนะพี่น้องนะนะครับ
ใช่โอ้อยากได้บ้านตรงนี้มันได้บรรยากาศด้วย
ฮะ คนขายป่ะเฮ้ย <laughs> โอ้เข้าท่าเข้าท่าพี่น้องนะ
อากาศก็เย็นดีสบายดีอากาศดี
เป็นมุมพักผ่อนแบบชิวๆนั่งกินข้าวกันเนาะนะครับ
ใช่ใช่ใช่
จริงๆก็กินข้าวมาแล้วแหละแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วก็กินอีกก็ได้ครับพี่น้องครับนะฮะ
เนาะ ต้องลองต้องลอง
เออ
ต้องลองอาหารเดี๋ยวนี้ อาหารดี
อ่า
เออวิวสวย
เราไปดูว่าเราสั่งอะไรบ้างวันนี้
จักเพิ่นสร้างอย่างเนี้ย
เนาะ คนสั่งเนาะกินอะไรวะ
แม่บ้านสร้างจักเพิ่นสร้างอย่างเนี้ย
โอเคเดี๋ยวเราไปดูอาหารว่าวันนี้เรามีอะไรกินนะพี่น้องนะ
ไปไป อ่าไปดูอาหารก่อน
นะครับ
ฮะ
สมแบ้ว่างบหมื่นหนึ่ง แมนแมนเลย
โอเคจัดไป
สมแบ้บอกเต็มที่นะเพื่อนงบหนึ่งหมื่นบาทนะฮะ
เออจัดไป ไปร้องน้องๆนำมากินด้วย
โอ้งบหมื่นหนึ่งสบาย
สบาย
เออนะครับโอเคแล้วเราไปดูเมนูแล้วว่าวันนี้เราได้กินนะครับพี่น้องนะ
เออจัดไปจัดเต็ม ครับผมไปไปไปดูอาหารกันมาแล้วอาหารมาแล้ว
ครับผม เอาวันนี้นำเสนอเมนูอะไรบ้างครับท่าน
แจ็คเพิ่นสั่งอย่างนี้
อ่าเอาเมนูแรกก่อน
มีข้าวผัด
มีแล้วแรกก็จะเป็นอาหารว่างครับผม
อาหารว่างนะฮะ
อาหารว่างครับผม
ตึงแช่นะว่างนี่ได้ไหม
เออว่างเลย
นี่ไง
โอ้โหนะฮะ
โอ้ข้าวผัดครับผม
ข้าวผัดสั่งมาให้เนาะนี่
มาแล้วข้าวผัดให้น้องนิชา
โอ้เมนูแรกข้าวผัดนะครับ
อืมให้ลูกสาวอธิเศษ
โอ้โหนะฮะสมแบกว่าสั่งมาจานน้อยแท้เอาท่านมานะฮะ
แล้วเอามาจากตองกะละมังนะพี่
เอ๊ะหันดีๆเด้
<laughs>
เอาซึ้งเลยเด้นี่จะให้เห็นเด้
บ่เป็นหยังกับผมบ่เป็นหยังนะครับโอเคละเมนูแรกผ่านไปนะข้าวผัดดูสีสันน่าทานนะพี่น้องนะ
เออ เออ เออ
โอ้ยนะฮะโอ้ใช้ได้เลยนะครับ
น่าอร่อยน่าอร่อย
อย่าหันมานี่เด้อสิเทเก๊กฮวย
เมน เอ อคอยดูว่าเมนูต่อไปมีอะไรนะ นะฮะ มาเที่ยวบึงสั่งทะเลเดือดนะครับพี่น้องครับโอ้โห
อ๋อ กุ้งตัวใหญ่ๆ
มาเที่ยว
เอา
เลย
บึงสางทะเลเดือด
ก็บสดก่อนเลย
เฮ้ยเอาก้อน
นี่ค่ะสุกุ้ง
อันนี้คือต้มยำนะฮะต้มยำทะเลเดือดนะครับโอ้ยบ้าไก่มันกินทะเลอยู่พี่น้องเลย ท่านที่ตั้งต้มยำปลาคอนะครับ
ต้มยำปลาบึกผมประมาณเนาะ
โอ้โหนะฮะ ควนนี่หุยเลยครับนี่ก็มีน้องนุ่มนิ่มนะคอยบริการนะฮะขอบคุณสำหรับงบหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
นี่ ค่ะ เช็ดเหงื่อพ่อ
โอ้เสียน้ำตาเลยวะว่าหมื่นหนึ่งนะครับ
โอ้สต๊กใจเลยเนี่ย
เออฮะ
กินกินให้ครบหนึ่งหมื่นเลยใช่ไหมคะ
เออบ่เงินหมื่นหนึ่งบ่หนีครับพี่น้องวันนี้ครับเออนะครับ
กินพริกหลายๆด้วยสาธิ
หม้อไฟหม้อนี้เป็นหมื่นคุณบอกป้าโท
เอ อนี่นะข้างในมันคือทองคำนะพี่น้องนะนะ
เพราะข้างในมันคือทองคำเอาเจ้ากินให้หมดนะพริกนะจานลงข้างล่างบ่
โอ้ดูดูเดือดครับตุ๊บตุ๊บตุ๊บเลยนะฮะมันฟดปุ๊บเลยพี่น้องนะครับ
โอ้
นี
กุ้งตัวใหญ่ครับผมเนี่ย
่
อืม
เอาอย่าง
เป็นไงท่าน
โอ้ยแซ่บนัว
กินหนังก่อนเลย
เฮ้ย เห็ด
เฮ็ดมาจากไสก่อนผู้ลังกา
เห็ดนี้มาจากยอดภูลังกาเนี่ย
โอ้
เข้าไปหาเก็บมาเมื่อเช้าไว้ให้ตัวกินนี่เนี่ย้
โอ ยตัวคือขยันมันเพี้ยนเลย
โอ้ โอ้ยว่าตัวสิมาเนาะ
เออ
อืม
รสชาติเป็นไงรสชาติอ่ะ
รสชาติก็แซ่บนัว
แซ่บนัว
แซ่บเสย
โอ้
กุ้งนี่ก็กุ้งบึงหงหลงครับผมในนี้แหละ
อยู่ในนี่บ่ อ้าตัว
ใส่เบ็ดเอามือเช้านี่
อ่ะ ปอกเปียกกับว่าปอกเล่นบ่
บอกว่า มันยัง
กินหมดตัวเลย
ประหยัดประหยัด
เมียนเนาะซื้อมาโตกินกินมาโตเนาะ
อุ้ย เราซื้อปลาทูมันก็ก็บอกกินเก้งน้ำใส
มันพูดจริง
อืม
นั่งเป็นแต่ลำบาก
อืม
ดูส้มแบ้ครับทานน่าอร่อยนะมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
หันมาสิ
มีอย่างมาอีกนอกบ่เนี่ย
โอ้ยอย่างมัน
กำลังมาเสิร์ฟนะครับพูดนะโอ้โห งบหนึ่งหมื่นบาทเราไม่หมดเราไม่กลับนะวันนี้นะ
โอ้คนครับคนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่บึงโขงหลงนะคะ บึงโขงหลงเนาะ
ก็คือหนาละ
โอ้อะไรเพื่อนเนี่ย
นี่ยำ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 
โอ้ปะโถสีสันไหม
ครับ
คือคักขึ้นเนี่ยแถววะ ยำยำคนละยำบ่เนี่ย
ยำ เออคนละยำเนี่ยคนละยำ
คนละยำบอก
อันนั้นอีกอย่างหนึ่งบ่
อันอันนี้ยำเดียวกัน
อันนั้นก็คนละยำกัน
โอ
ยำเดียว
ยำเดียวกัน
้นะฮะโอ้สองจานสอง
ยำรวมแต่ว่าสั่งสอง
อย่ามาว่าคนละยำเลยดิ
ที่นะฮะ เอาซิมกันหมอซิมกันคือบ่
เฮ้ยมันมีอันนี้เห็นเนาะ
ห่วย เยอะ
เออเอาซิมกันนะ
อย่าอย่ามาว่าคนละยำเลย
ซิมครับผมซิม
เอาชิมสิชิมสิ
นิชา นิชาตัวป่วน
โอ้ครับผมเนี่ย คำโตโต
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเฟรนช์ฟราย
เอา
เออ
อยู่
มับก็ให้นะ
อื ม
เป็นไงเฮ้ย
อื
นิชาตัว
ม
คักขนาด
ป่วน
อืม
ใครว่าเสียไปหาหมอเลยเตะ
ถ้าไอโซลีว่าก็จะอืมอร่อย
โอ้ยนะครับก็ มาพักผ่อนพักผ่อนนะวันนี้นะ
แม่มันเผ็ดเดี๋ยว
ไหนๆก็ว่างก็มาเที่ยวพักผ่อนกันนะครับ
ไม่กิน
อร่อยอร่อย
เออ
อืมส้มแบกก็ตั้งแต่นั่งยังไม่หยุดทานเลยนะครับกินอย่างเดียวพอนี่สมพ่อมันอ้วนเหรอ
เฮ้ยหากกินอืม เราไป
สวัสดีแอดทุกคนคุณเคน
เราไปหามายากลำบากต้องกิน
อ่า
สวัสดีค่ะ
หน่อย
ตอนนี้เรามาเที่ยวนะคะบึงโขงหลงก็มาเจอ
ใครที่ไม่เคยมาเที่ยวครับลองมาเที่ยวเด้อบึงโขงหลวงพี่น้องฟังไป
อ่า
ก็มาหา
อ่า
วิวธรรมชาติสวยงาม
ส้มแบ้กับนุ่มนิ่มนะ
อืม
โดยเฉพาะ background ด้านหลังนี้
คะก็เลยชวนกันมาเที่ยวที่บึงโขงหลงข้างหลังนี่จะเป็น
สาวๆเพียบนะฮะ
ตัวอยู่นี้แต่ใจอยู่นู่นเลยวันนี้
เป็นบึงนะคะ
ใช่ล่ะฟึบ
นั่นละ
ฟึบโอ้โหนะฮะนู่น
นั่นละ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
นะ สายตาส้มแบ้ไปนู่นแล้วนะฮะโอ้โห
ไม่ยังอันนี้
เฟรนช์ฟรายเนี่ยมีเฟรนช์ฟราย้ด้วยนะเนี่ย
โอ นี่ครับผมนี่เขา
อ๋ออ่า
ฝรั่งจะเรียกเฟรนช์ฟรายเนาะ
อ่าบ้านเท่ากันยัง
บ้านเขากับ มดทอดมันนี่แหละ
มันพอด
ก็ได้ดูดีนี่ไง
อันนี้ของหนูอยู่นี่ลูกของหนูอยู่นี
ทอดมันนี่แหละ
เออนั่นแหละ
่
ครับผมอร่อยอร่อยอร่อย
ให้จิ้มซอสเลย
เออเอาแซ่บก็กินเลยกินหลายๆเสร็จ
มามา แล้วไปกวน
เฝ้ากินเฝ้าไงเฝ้าดื้อ
เออ ให้นั่งลงนั่นแหละลูกนั่ง
มันแมนบ่เฮ้ย
เออ เออ
อร่อยอร่อยอร่อย
เออนะครับนี่แหละครับบรรยากาศของพวกเราวันนี้นะ
อืม
เอาจานไหม
ฮะ ก็มีนุ่มนิ่มกับส้มแบ้นะครับเป็นเจ้าบ้านนะวันนี้นะพาพาท่องเที่ยวนะครับพาท่อง
โต๊ะก่อนนะคะ
สบาย
เที่ยวนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณเอเอมา
ทำเนี่ยแต่
นะครับ
ทานข้าวด้วยกันนะคะ
สวยสวยบรรยากาศ
ใช่ใช่ใช่
ปลาสมุนไพรอันนั้นอ่ะ
โอ้โหคุณแม่เดี๋ยวก่อน้
โอ นี่ครับผม
คุณแม่ว่าจะมาทำโปกเจ้า
อันนี้คืออะไรท่าน
เออเออทำปก
นี่ก็เขาเรียกว่าปลา
อืม
เออยำอบสมุนไพร
ปลาเออสมุนไพร
อ่า
มานี่
ปลานิล
เออ
หันมาหันมาเจ้า
ปลานี่มันบืนตายน้ำมา มันม่นหญ้าคามามันก็เลย
ทันตาอย่าไปมาก
ต้องให้เจ้า
เสียดมับอยู่นี่แหละ
แต่แถวบ้านป้าพื้นที่สี
แต่ได้ตัวมันเถอะ
โอ้ยครับผม
แดง
เฮ็ดเฮ็ดท้าพร้อมเฮ็ดท้ากินพร้อม
เฮ้ยไหน
เฮ็ดท้าเยอะ
ว้าวพอแล้วพอแล้ว
หนึ่งสองเลยเร็ว เออน่ารักมาก
เอาเข้าไป
อ๋อ
สวัสดีค่ะป้าอ้วนนี่ไงป้าอ้วนมาแล้วเนี่ย
โอ้โหนะฮะดูครับดูครับโอ้โห
โอ้ป้าอ้วน
อืม
โอ้โห ป้านุ่มนิ่มมากินโอ้ย
จ้าแม่ค่ะ
ฟังนั่นวางไหน สวัสดีค่ะป้าอ้วนนิชานะคะนิชาน้อง
เมนูวันนี้เยอะมากนะครับเยอะมากนะฮะ
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ป้าอ้วนนะคะ เอ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ตักตักหนูตัก
ก็ขอบคุณส้มแบ้อีกครั้งนะฮะ
ครับผม
อ่า
ขอบคุณมากเลยครับผมวันนี้ก็
สวัสดีป้าอ้วน
ทิดเสกมาหา
เออ
สวัสดีป้าอ้วนก่อน
จัดจัดค่ะจัด
ก็จัดซะหน่อย
ลูก
ค่ะเพราะ
นะนะฮะ
อะไรเอง
ว่าไปหาพี่เสกก็เลี้ยงเหมือน
ปลาตัวใหญ่
ใช่
กัน
มาก
ทิดเสกก็
เออ
สวัสดีค่ะป้ากำไร
เลี้ยงชุดใหญ่เหมือนกัน
ใช่
นานๆมาเจอกันทีได้นี่
เออนะฮะ
มากนะคะนิชาบอก
ไม่ได้เจอกันตั้งแต่วัน
หลายวันแล้ว
ปลาตัวใหญ่
นานแล้ว
นานแล้วเนาะ
มากๆสวัสดีค่ะน้องนิชาเห็นไหมป้าอ้วน
นี่นะครับเมนูเต็ม
มาครับมาครับ
โอ้ยหนูไปดูใครทำมาลูกอยากเก็บ
โต๊ะนะฮะเต็มโต๊ะกันเลยนะครับ อร่อยทุกเมนูเลยนะฮะแนะนำเลยนะครับมาเที่ยวบึงโขงหลงต้องมาแวะร้านอาหารแถวๆริมริมบึงนี่แหละหลายร้านนะครับหลายร้านเลยนะแต่ว่าร้านนี้ก็โอเคนะร้าน
เออ ยาวเลย
ปลาตัวใหญ่
นี้
คิดถึงคิดถึง
ร้านนี้ชื่อร้านอะไรเนี่ย
คิดถึงคิดถึง
ร้านหยังบอกพี่น้อง
นั่นอย่างลูก
ร้านนี้เลยเออจำได้แล้ว
ร้านนี้แหละ
เออมันมันบอกชื่อชื่อบอกว่าร้านนี้เลยนะครับผมเข้ามาเจออยู่ นะครับ
สวัสดีจ้านี่กับ
ดูส้มแบ้กินอย่างอร่อยนะฮะ
อืม
เดี๋ยวพ่อชมได้กิน
แซ่บเลย
แซ่บเสยนะครับโอ้นะฮะ
อืม
คลิปนี้ก็นี่นะฮะ เฮฮากันไปนะครับตามภาษาของเรานะคนบ้าๆบอๆนะพี่น้องนั่นนะครับ
ชากินเยอะมากนะคะ กินเป็น
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
กินอะไรนะลูก
หมับเข้าให้นะฮะโอ้โห
กินน้ำแล้วกินอะไรนะลูกกินปลา
อืม
โอ้ยหิวเขาหิวข้างแน่
แซ่บเลย
พี่พี่
<laughs> ฮ้อน
ไอ้โวยวายอยากกิน